สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมดีๆนะครับ กับงานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีครับ
ค่ะดิฉันปุ้ยสริญญาค่ะ
ผมต้นกล้าสลันดนัยนะครับ ช่วงนี้ก็เช้าๆแบบนี้นะฮะเรามาส่งมอบความสุขแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผ่านทาง www.otop-shopping.com แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook Fanpage ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี ซึ่งงานนี้ก็จัดโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยครับ
ใช่แล้วนะคะหน่วยงานดีๆหน่วยงานคุณภาพนะคะแล้วก็สำหรับในครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP ระดับ 3-5 ดาวจากทั่วประเทศนะคะกว่า 10,000 รายการรวมถึงผลิตภัณฑ์ฝีมือคนในชุมชนนะคะแล้วก็ฝีมือคนไทยค่ะผ่านทางมูลนิธิศิลปาชีพนะคะซึ่งก็มีมาให้เลือกกันหลากหลายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็พลาดไม่ได้กับผลงานของศิลปิน OTOP นะคะหลายๆแขนงนะคะที่เป็นฝีมือคนไทยค่ะรวมถึงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้อาหารอร่อยกับ OTOP ชวนชิม
ครับผม
นะคะก็ยังสามารถสั่งกันได้นะคะส่งฟรีในเขตกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ
ครับซึ่งในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของชาว OTOP เรานะครับที่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆนะฮะมาให้สำหรับคุณผู้ชมเนี่ยได้ช็อปผ่านกันทางออนไลน์เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับแล้วก็นอกจากจะได้ช็อปผ่านออนไลน์แล้วนะครับทุกท่านก็สามารถไปตามสถานที่จริงกันได้ที่เราจัดกันแบบ
ค่ะ
onsite นะครับ 3ห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับที่ JJ Mall บริเวณลานโปรโมชั่นชั้น
อืม ค่ะ
1 ครับ
ค่ะ
ที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามครับลานสุขสยามชั้น G ครับแล้วก็ที่ศูนย์การค้าเมกะบางนาครับโซนแบงกิ้งชั้น 1 นั่นเองครับ
นะคะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยนะคะไปสัมผัสกันนะคะกับผลิตภัณฑ์สินค้าคุณภาพแล้วก็จะได้ไปอุดหนุนด้วยนะคะก็เชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะคนไทยมีน้ำใจนะคะแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนเยอะๆนะคะสำหรับในครั้งนี้ก็จัดกันยาวๆจนถึง
ครับผม
9 ตุลาคมเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามกันรวมถึงยังสามารถคอมเมนต์นะคะกดเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะพูดคุยสดๆกับเราสองคนได้ผ่านหน้าจอตรงนี้ด้วยนะคะก็จะได้พูดคุยกันหลายๆช่วงเวลาอย่างช่วงนี้ก็คือเปิดงานก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมีสินค้าราคาโปรโมชั่นมาฝากกันด้วย
ครับ ใช่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะจะได้พบกับอีกหนึ่งสาวสวยนะครับกับการไลฟ์สดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าจาก OTOP ของเราซึ่งมาพร้อมกับโปรโมชั่นด้วยคนนี้สวยมากๆนะฮะ
ค่ะ
ในตาแขก
อย่าชมดิฉันเยอะค่ะดิฉันเขิน
ฮะ คุณตาเล็กฮะ
เอาเหรอ
<laughs> แต่คุณก็สวยนะ
ก็พยายามทำตาโตอยู่นะ
วันนี้พบกับคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชกับการไลฟ์สดนะครับ
โอ้ยกให้เลยนะคะสาวตาโตของเราเมื่อวานนี้ไปดูคุณแพท
ครับ ครับ
น่ารักมากเนาะแล้วก็แบบใส่เสื้อแบบเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนี่แบบน่ารักมากเลยเก๋มากเลยอะนะคะก็วัยรุ่นก็ใส่ได้นะคะก็มีหลากหลายดีไซน์ให้ได้เลือกกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์
สนุกมากนะฮะ ครับผม
OTOP เนาะ
ครับ
นะคะอ่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมี แจกโค้ดให้นะคะมีแจกโค้ดพิเศษให้สำหรับผู้ที่อยากจะช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนกันนะคะผ่านทางเว็บไซต์ otop-shopping.com
ครับผม
นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นโค้ดไว้ให้ทุกท่านก่อนเลยละกันนะคะเผื่อใครที่อยากจะช้อปปิ้งในช่วงเช้าๆแบบนี้รับไปเลยส่วนลด50 บาทนะคะต่อ1ออเดอร์นะคะพิมพ์โค้ดส่วนลดไปด้วยนะคะ OTOP Welcome ค่ะจัดให้เลยนะคะโดยกรมการพัฒนาชุมชนสำหรับโค้ดนี้พี่ต้นสามารถใช้ได้ทุกวัน
ครับผม
นะคะเข้ามาช้อปปิ้งก็สามารถกดโค้ดได้เลยนะคะ OTOP Welcome จะได้รับส่วนลด50 บาทจะซื้อสินค้าหมวดไหนก็ได้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับใช้ไปจนถึงวันสุดท้ายของการจัดงาน 9 ตุลาคมนี้นะฮะบางคนบอกว่าขอใช้ติ้งต่างเป็นวันที่
ค่ะ
10 11 อันนี้ไม่ได้นะฮะเกินแล้วนะฮะเราขอแค่สงวนสิทธิ์เฉพาะกิจกรรมภายในงานของเราถึงวันที่
เกินแล้วเกิน <laughs> ขอให้ใช้ภายในงานละกัน ค่ะ
9 ตุลาคมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งโค้ดครับเป็นโค้ดเซอร์ไพรส์มากๆบอกเลยได้ไหมอะ
ค่ะ บอกเลยก็ได้แต่ยังใช้ตอนนี้ไม่ได้นะ
บอกเลย ใช้ตอนนี้ไม่ได้เนี่ย
ไปใช้ตอนเย็นนะคะท่านผู้ชมไปใช้ตอนเย็นนะแต่ว่าจดไว้ก่อนเลยค่ะแล้วก็เลือกสินค้าใส่ตะกร้ารอไว้ได้เลยนะคะ
ครับกับโค้ดอันนี้นะครับ OTOP 599 นะฮะโอ้ย
โอ้โห แจกเยอะจริงๆวันนี้นะคะ
จะลดเยอะไปไหนนะฮะสำหรับโค้ดนี้นะครับก็อย่างที่คุณปุ้ยบอกไปไปช็อปกันได้ใช้โค้ดนี้กับ OTOP 599 ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกาหรือว่า 2 ทุ่มนะฮะ
ค่ะ
ทำไมวันนี้ลดเยอะจังเลยฮะ
รับไปเลยส่วนลด 599 บาทโอ้โห
โหนี่ ขนลุกนะฮะคุณดูดิฮะ
ดิฉันต้องไปซื้อเสื้อผ้าสัก3 4 5 7 8 9 ตัว
ลดไปเกือบ 600
นะ <laughs>
สุดยอด
นะคะต้องไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะแจกโค้ดกันแบบนี้โค้ดนี้นะคะย้ำอีกทีนึงนะคะใช้ได้ตั้งแต่4 โมงเย็นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เลือกสินค้าใส่ตะกร้าไว้รอได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วถึง4 โมงเย็นปุ๊บจะเป็นช่วงนาทีทอง
ครับ
สามารถใช้โค้ดตัวนี้ได้กับ OTOP 599 รับส่วนลด599 บาทใช้ได้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะวันเดียวเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นรีบเลือกสินค้า4 โมงเย็นจ่ายสตุ้งสตังกันกดโค้ดไปได้เลยค่ะลดให้เลยทันทีค่ะ
ครับ ต้องขอขอบพระคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ทีมงานของเราฮะที่ได้จัดโปรโมชั่นนะครับแล้วก็มีโค้ดดีๆแบบนี้ลดกันเยอะมากๆ599ให้สำหรับทุกท่านก็ฝากติดตามกันได้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะอีกหนึ่งไฮไลท์กิจกรรมของเราที่เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะฮะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
9 นาฬิกา
ตั้งแต่เช้าเลย
30 นาทีนะครับไปจนถึงเวลา
ค่ะ
15 นาฬิกา30 นาทีนะครับกับกิจกรรม Business Matching นะครับการจับคู่เจรจาทางธุรกิจนะฮะระหว่างผู้ประกอบการ
ค่ะ
นะฮะผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ buyer นะฮะอย่างศูนย์การค้าต่างๆแบบนี้
ค่ะนะคะก็จะมีการพูดคุยกันตกลงกันแล้วก็พูดคุยในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะว่า
นะครับ ครับผม
จะวางสินค้ากันที่ไหนอย่างไรจำนวนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะก็สามารถเข้าไป มีการเจรจากันอยู่แล้ว
ใช่แล้วผ่านทางออนไลน์นะครับก็เป็นการเพิ่มศักยภาพเพิ่มช่องทางทางการจัดจำหน่าย
ค่ะ ตอนนี้ ภาพขึ้นมาแล้วพี่ต้น
ภาพขึ้นมาแล้วนะ
นะคะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะของการจับคู่เจรจาธุรกิจค่ะ
ครับผมนี่ได้เห็นกันแบบว่าจริงจังเลยนะฮะ
สดๆค่ะตรงนี้เลย
เมื่อกี้ทีมงานฝากมาบอกว่าเดี๋ยวสำหรับผู้ประกอบการนะฮะที่ ใช้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ไม่เป็นก็อยากจะให้ ศึกษากันนิดนึงนะฮะในการที่จะมาจับคู่แมทชิ่งทางธุรกิจกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีทีมงานคอยแนะนำให้นะคะ ไม่ต้องห่วงสบายมาก เดี๋ยวนี้ง่ายเพียงปลายนิ้วค่ะนะคะ อยู่ที่ไหนก็ใกล้กันได้หมดนะคะ ทั่วโลก
ครับมีที่ไหนบ้างคุณปุ้ยนะฮะนี่เลยครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซียรังสิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีหลายที่เลยนะคะ
จาก Diolo Thailand บริษัท Golden Cream จำกัดนะครับ
ค่ะ
จากศูนย์การค้ามาย่านะฮะจากจังหวัดเชียงใหม่โอ้มาไกลเหมือนกันนะฮะ
นี่ มายานะคะห้างนี้ก็ดังนะคะ
ครับ ดังมากนะฮะแล้วก็มีศูนย์การค้า JJ Mall นะครับมีที่บริษัท
ค่ะ
2P Proud จำกัดนะครับจาก The Synergy Global Company Limited นะครับ
ค่ะ แล้วก็บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ
ครับ
นะ ก็มาจากหลาย ๆ ที่นะคะ ออนไลน์กันนะคะ จับคู่เจรจาธุรกิจแบบออนไลน์นะคะ Business Matching วันนี้นะคะ ก็คาดว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ OTOP ของเราจะได้ไปกระจายขายกันอยู่ให้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญอยากจะให้ Go Inter กันเยอะๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นการต่อยอดด้วยพัฒนาศักยภาพให้กับผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการแล้วก็จะได้นำเอาเม็ดเงินต่างๆกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยนะฮะจะได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทยของเรานะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ใครที่อาจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายใดๆ ลองทักแชทกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะได้ direct message กันไปได้นะคะ แนะนำกันได้ในช่วงนี้นะคะ เอาล่ะ ช่วงนี้ขอบคุณชุดเสื้อผ้าพิธีกรแหมวันนี้มาแมทกันมากๆนะคะ
สีอะไรฮะ
ส
สีอะไรเอ่ยออก
ีชมพูอมม่วง น่ารักน่าร
วันนี้น่ารักเพัราะว่า
กดูเป็นแบบผู้ชายใสๆขึ้นมาเลยนะคะ
<laughs> ประมาณนั้นเลย <laughs> ของคุณปุ้ยก็สวยนะครับสำหรับของคุณปุ้ย
<laughs> โอ้ยผัดกันชมนะ
เป็นเสื้อคลุมผ้าฝ้ายมัดหมี่หมักโคลนย้อมสีธรรมชาตินะครับใช้เทคนิคพิเศษนั่นก็คือการสลับขิดนะฮะจากร้านนิสาชนจังหวัดหนองคายบูธหมายเลข40ครับมีจัดจำหน่ายตอนนี้กันแล้วจนถึงวันที่9นะฮะ9ตุลาคมกันเลยที่ศูนย์การค้าเมกะบางนานะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วหรือว่าใครที่สนใจก็แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้นะคะ เดี๋ยวฉันจะขายต่อให้
ครับผม <laughs> ราคาพิเศษใช่ไหมฮะ
นะคะ ใช่ทักเข้ามาได้อยากจะได้อะไรหน้าจอแบบทักมาได้เลยนะคะ เราจัดให้แน่นอนนะคะ ราคาพิเศษ
ครับของต้นกล้าก็ราคาพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นเสื้อผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ตะกอคอพระราชทานนะครับจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสายใยรักตัดเย็บบูธหมายเลข22นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์อันนี้ก็มีจำหน่ายอยู่ที่ศูนย์การค้าเมกะบางนาครับ
นี
ใน่โพสต์สวยๆให้ดูหน่อย
นะคะ น่ารักมากเอาไว้ใส่แบบไปทะเลได้
หมายเลข2นางสาวบุญมี
เนี่ยเห็นไหมแล้วมีผู้ๆอย่างนี้ด้วยผู้ๆน่ารักมากนะคะเออน่ารัก
เป็นชื่อน่ารักมากเลย <laughs> เออเป็นเสื้อคลุมเนาะใส่ สบายๆ
เนี่ย
ของผมก็จะดูเป็นแบบทางการทางการหน่อยเนาะ ไว้งานทางการไป
อืม
งานบวชงานแต่งได้หรือว่าทางข้าราชการนี่ต้องใส่เพื่อที่จะทำงาน
ค่ะ ได้สวยมาก
เป็นการอนุรักษ์ผ้าไทยแบบนี้
ใส่แล้วหล่อขึ้นอีก 89% เลยนะคะ
เอาตังค์ไปฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตังค์ไม่ได้เอามาด้วย
<laughs> ต้องขอบคุณชุดเสื้อผ้านะ
<laughs> ครับผม
ทำให้คุณดูดีขึ้นได้
ใช่แล้วนะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยใครอยากจะได้ก็จัดไปนะคะสำหรับในงานนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดด้วยนะ
อือหือ
วันนี้แจกให้นะคะ OTOP 599 ค่ะนอกจากนี้เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะเอาผลิตภัณฑ์สินค้ามาจัดจำหน่ายกันแบบลดราคากันพิเศษค่ะ 5 รายการสำหรับรอบแรกนะคะในช่วงเวลาบ่ายโมงลดให้
ใช่แล้ว อือหือ
50%
อือหือ
นะคะบอกเลยว่าราคาเต็มเท่าไหร่เนี่ยลดไปเลยครึ่งหนึ่งนะคะวิธีการ F ก็ แคปหน้าจอ
ครับ
แล้วทักแชทเข้ามานะคะแคปหน้าจอแล้วทักแชทเข้ามาใครอยากจะให้เพื่อนๆได้สินค้าราคาพิเศษแบบนี้รีบแชร์กันออกไปนะคะ 13 นาฬิกาเราจะได้กลับมาเจอกันแน่นอน
ใช่แล้วนะครับแล้วก็เราจะมีการแจกรางวัลนะครับเป็น gift set ผลิตภัณฑ์จากสินค้า OTOP ของเราสวยๆเลยหลากหลายผลิตภัณฑ์จัดเซตให้นะครับก็จะมีกัน2รอบนะครับในรอบเวลา
ค่ะ
14 นาฬิกาแล้วก็ 18 นาฬิกานะครับซึ่งจะจับแจกกันแต่ละรอบเนี่ยประมาณ 60 รางวัล
ใช
นะครับกติกาเป็นอย่างไรเขาบอกว่าซื้อสินค้านะครับร้านไหนก็ได้รวบรวมให้ครบทุก
่ค่ะเยอะมาก
500 บาทนะครับคุณจะได้1สิทธิ์ครับในการที่จะไปลุ้นรับรางวัลของเรานะครับ
ค่ะ ใช่แล้วง่ายๆแค่นี้เองได้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยได้ส่วนลดด้วย
อืม
แล้วก็ได้ลุ้นรางวัลด้วยนะคะรวมถึงในวันสุดท้าย 9 ตุลาคมนะคะก็ยังจะได้ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ได้สิทธิ์นะคะจากการช็อปสินค้าครบ 500 บาทนะคะจะไปลุ้นรางวัลใหญ่เป็นสร้อยคอทองคำหนัก 50 สตางค์นะคะอีก
23 เส้นโอ้โหแจกเยอะ
23 เส้นโอ้ยได้ลุ้นแล้วลุ้นอีกเลยนะคะ
เอ๊ะถ้าเกิด
รับแล้วรับอีก
ถ้าแบบนี้ท่านหนึ่งสามารถรับ2รางวัลได้ไหมครับแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรอะคะเป็นสร้อยคอ
ชื่อเดียวกันนะฮะ เป็นสร้อยคอทองคำ
ทองคำได้1ค่ะแต่ถ้าเป็น gift set ในแต่ละวันเนี่ยเราให้สูงสุดถึง2เลย
ได้หนึ่งใช่ไหมฮะ โอ้โห
นะคะแล้วก็ส่งไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
นั่นไงพูดแล้วก็ขนลุก
แล้วไปเปิดแบบไปเซอร์ไพรส์กันเอาเองนะคะท่านผู้ชมคะไปเซอร์ไพรส์กันนะเพราะว่าแต่ละกล่องเนี่ยก็จะมีมูลค่า500 บาททุกกล่องเลยนะคะแต่ว่าสินค้าข้างในเนี่ยจะคละสลับ
ครับ
สับเปลี่ยนกันไปนะคะก็จะมีมูลค่า500 บาทมีทั้งเสื้อมีทั้งของใช้มีทั้งอาหารขนมอะไรต่างๆ
ครับ
จะจัดเซตคละไปให้นะคะแต่ละท่านอาจจะได้ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
ไม่ต้องตกใจไปว่าเอ๊ะมาจากที่เดียวกันหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ที่เราสนับสนุนผู้ประกอบการที่มาจัดแสดงจัดจำหน่ายสินค้าในงานนี้กันนะคะ
ใช่แล้วนะเพราะว่าในช่วงนี้อย่างที่เราทราบเป็นอย่างดีนะครับก็อยู่ในภาวะของโรคระบาดนะครับโควิด -19 นะครับที่ยังไม่ยอมไปไหนสักทีซึ่งเราก็ต้องอยู่กับมัน
แต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
เริ่มดีขึ้นนะครับไหนก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมกันบ้างนะครับที่ผู้ประกอบการ
คะเริ่มดีขึ้นแล้ว ค่ะ
หลายๆจังหวัดเนี่ยประสบปัญหาอยู่นะครับเราก็จะไม่มีสถานที่ในการจัดจำหน่ายสินค้าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฮะสินค้ามาอยู่ที่นี่แล้วอยู่บนออนไลน์เราช่วยกันสนับสนุนผู้ประกอบการของเรานะฮะเพื่อเป็นการช่วยต่อยอดแล้วก็เดินหน้าต่อนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะเรื่องน้ำใจนี่คนไทยสุดยอดที่หนึ่งในโลกเลยนะคะยังไงก็อุดหนุนกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะถือว่าได้ซื้อผลิตภัณฑ์เอาไปใช้กันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงเย็นยังมีมินิคอนเสิร์ตด้วย
ใช่แล้ว
วันนี้ได้เจอใครคะ
วันนี้ครับได้เจอขวัญใจของคุณปุ้ยแล้วก็ต้นกล้าเลยนะฮะ
<laughs> พี่ชาย
เป็นพี่ชายของพวกเรานะครับร้องเพลงเพราะมากร้องเพลงในแนวของให้กำลังใจนะครับหรือว่าเป็นเพลงของคนที่กำลังอกหักอยู่อย่างนี้เพราะจืริงๆได้พบกับมินิคอนเสิร์ตของคุณพลพลพลกองเสงรอบเวลา
พี่ชายค่ะ อ ม
17 นาฬิกาครับ
ค่ะเจอคุณพ่อคนนี้เลยนะคะเสียงนุ่ม
ครับ
Family Man น่ารักสดใสอารมณ์ดี
ติดตามตลอดเลยนะบางทีผมก็เปิด
เออ ใช่
Facebook ไปในช่วงกลางคืนเนี่ยก็เขาก็ออนสดร้องเพลงโชว์เลยนะ
ก็มีนะคะอยากเจอแฟนๆ
JJ มวันนี้นะฮะที่ศูนย์การค้า JJ ม 16 นาฬิกาวันนี้ไปสนุกสนานกันได้ดอกไม้เธอใหญ่มาก
ทำไมคะ
ใครอ่ะ
ใครล่ะคะเป็นใครไปไม่ได้
ใครล่ะฮะ นั่นน่ะสิครับเป็นใครเอ่ย
เป็นคู่แฝดคู่นี้นะ
มินิ ฮะ
<laughs> แฝดคนละฝา
แต่คนละฝาแต่ว่าความตลกของเธอเนี่ยโหยไม่มีขีดจำกัดเลยนะฮะตลอด1ชั่วโมงกันเลยกับมินิคอนเสิร์ตของคุณลูลูลาล่านะครับ 16 นาฬิกาที่ศูนย์การค้า JJ มครับ
เวทีสั่นสะเทือนแน่นอนค่ะเย็นนี้เจเจมอนะคะ
แน่นอน
<laughs> รอติดตามกันแล้วก็อย่าลืมจะเจอกับคุณพิงกี้ด้วยนะคะในช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวเธอจะมาไลฟ์สดนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
<laughs>
OTOP นะคะที่น่าสนใจนะคะจะมีอะไรบ้างก็ติดตามกันได้นะคะใน2ช่องทาง www.otop-shopping.com และ Facebook Fanpage ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมีนะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตกไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ามาพร้อมกับ5รายการสินค้าลดแหลก 50% นะคะติดตามได้ 13 นาฬิกาช่วงนี้พักสักครู่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ